เดี๋ยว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 
เฮ้ยจัดการมันเลยจัดการมัน
โอ้ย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 มันเอามีดมาแทงขาด้วยอุ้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 ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยจี้จี้ขาหลบก่อนจี้ จี้ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือมึงดึงสะดือกูแล้ว
ว้าย กระตึกไหนเราอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะตีโอ้ อ่ะอ่ะอ่ะตีอ่ะขึ้นมาตีลูกอ่ะ
เอาตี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 ให้ตีหน่อยตีโอ้แหมหน้าขาด้วย
ตีตีอ่ะตี ตีอ่ะขึ้นมาตีขึ้นมา
หน้าเท้า
ขึ้นมาขึ้นมา
เอ
เออ
อ
พอใจกันไหมล่ะหลาน
ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่ ยิงใหญ่ใส่มัน
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ยิงใหญ่
กูถามจริงไอ้บิ๊กลูกมึงกินนมวัวหรือนมนมม้าเนี่ย
พ่อหรือแม่เป็นลิงเนี่ยฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่เป็นใครก็ไม่รู้มาขวางหน้ามันมีสมุนเต็มเลยเนี่ย
ระวังระวังเสด็จพี่มีอาวุธมาด้วย
เป็นใครเนี่ยเป็นใครเออเออเออ มันทำอะไรอะเธอ
เออมาเขาเรียกว่าลิเกตามลิเกตาม
ตามอะไรอ่ะ
ตามอำเภอใจ
จวย
มันเราอยากจะทำอะไรมันก็ทำ
ท่านเป็นใครกัน
เราเป็นโจรต้องการ
เป็นโจร
เออ
ฝ่าบาทระวังนะไหมคะมันจะมาปล้นจี้และข่มขืนมันซี
เข้ามา
โอ้โหมาสิ
เหรอไหนมัสซี
ฉันนี่ไง
ลูกยางอย่างองคุลิมาน อยู่เฉย
ระวังนะเป็นโจรน่ะมันจะมาปล้นเราแน่เลย
เสด็จพี่ใจเย็นๆกระหม่อมฉันอยู่จะไปกลัวทำไมล่ะพี่ยักษ์ค่ะ
มันหลายคนด้วย
แล้วนั่นตัวอะไรน่ะ
ฮะ
เฮ้ย กระดึบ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 
ถึงฤดูแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรขาเธออะ
ไอ้บ้ามันยังเด็กอยู่
ไอ้นี่มัน
มันคงเห็นพ่อกับแม่มันนะที่
อะไรมัน
เฮ้ยบอกมาว่าเรามาทำอะไร
หยุดนี่คือการปี้
เฮ้ยอุ้ย
ใช่
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ มาทำอะไร
ป้นแล้วก็ปี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
ปี้อย่างเดียว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
มึงไปแฝงปี้ปี้อย่างเดียวเลยใคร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 ปี้
แอบดูหมาปี้
เฮ้ย
และป้ามึงปี้กับใครล่ะไอ้หนู
พนักงานเซเว่น
เฮ้ย
โอ้อย่างว่าเนาะมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เออแล้วแล้วป้ามันไปตอนไหนวะน่ะ เออ
เจ็ดโมงเช้า
โอ้
เฮ้ยเจ็ดโมงเช้า
เวลาเดียวกับที่แม่มันจับได้เลย
แล้วเราล่ะแล้วเรายังไง
พี่แม่เป็น
เอ๊ะ
ปี้ไม่เป็น แล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรอ่ะ
ป๊อก
พ่อกู
มันบอกมันชื่อไอ้โฟก
อ๋อ
และท่านล่ะมีชื่อว่าอะไร
โอ๊กโป๊ก
เรามาหาโจรแฉะและนี่คืออาวุธสำคัญของเราปะกินออกแล้
อะไร
เฮ้ย
ว
อ้าว ห่วงของอ่ะเขา เออดีมากเลย
ในเมื่อประกิตมันไม่ทำงาน
เป็นไง
เราจะส่งกระตั้วแทงเสือ
ว้า ว พี่ หัวเราะหัวเราะวิ่งขำ เฮ้ยขำพี่อำนาจมากเลยอะเธอ
ชอบป่ะชอบป่ะแบบเมื่อกี้ชอบป่ะ
ชอบมันกินหมู
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบเสือมากินหมู เอาประกิตรับประกิตรับประกิตรับนะหนึ่งสองสาม
เออ เฮ้ย
ไม่มีความหมายอะไรเลยเนาะ
ว่า
ท่านมีชื่อว่าอะไร
อ้าวเรามาหาโจรแฉะตอนนี้เราต้องการอยากจะได้เงินได้ทองของท่านมาเป็นทรัพย์สินเงินทองของเรา
เราจะบอกว่า ท่านปล้นผิดคนแล้ว
ทำไม
เพราะเราให้นามว่าสอนสิงห์นี่พี่ชายเราสุภสิทธิ์เราทั้งสองคนเป็นเจ้าเป็นเจ้าของแผ่นดิน
อือฮึ จ้ะ
ที่เจ้ายืนอยู่ ถ้าเจ้าและเด็กๆไม่อยากติดคุกแล้วก็ไม่อยากไปนอนในคุก
ใช่
เลิกปล้นซะแล้วกลับ แล้วกลับบ้านไปซะ
ปวดหัวไหม
ใช่เราเริ่มอยากกลับแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวติดคุก
เราเราเราเหนื่อย
จะเหนื่อยได้ยังไงยังไม่ได้ปล้นเลย
เราเหนื่อยหัวใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตะลุดูอีกนะ
ก็ดีถ้าหากว่าเหนื่อยแล้วไปหลีกทางไป
ไปอีกนะ
ไม่ได้ เอาตังมาแล้วเราจะไป
อ่า
ให้พูดไปง่ายๆหน่อยเดี๋ยวเข้า
แสดงว่ายืนยันที่จะปล้นเรา
ถูกต้อง
ถ้าไม่กลัวติดคุก ถ้าอย่างนั้นไปดูแลที่หัวโขกบันไดนั่น
หัวโขกไปแล้ว อืมลูกน้องมึงนี่เนาะ
เอาเล่นจังเลย
เฉยเฉยเฉยๆนะอยู่เฉยอยู่เฉย
พ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาสู้กัน
พ่อแม่ได้กันในสวนสนุกมั้ง สนจุ๊บหอย
งั้นเรามาสู้กันตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชาย
จด
ทำอะไรอ่ะ
สมัยนักเรียนจดอีกแล้ว
ถ้าหากว่าท่านชนะเราทรัพย์สินเงินทองที่เราเตรียมมาเราให้ท่านทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าหากว่าท่านแพ้เรานายแฉะต้องเลิกเป็นโจรตั้งแต่วันนี้
ระวังตัวเนี่ยสอนสิงห์
มาโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้นั่นแก้ผ้าแล้ว
เฮ้ย
ไม่หยุดด้วย
ไอ้นี่แก้ผ้าไอ้นี่ดึงเกง
เฮ้ย
ไอ้หนูจะไปแก้เขาลูกเออ โอ้ยติ
โอ้ย โอ้ย
ลูกมึงอะน่ะ
โอ้ย
โอ้โหเงื้อเงื้อปุ๊บ ตีไม่ลงอ่ะ
เอาเอา
มันตี มันตีไม่ลงอ่ะ
เอาเอา เอาตีตีเอาตี
เออตีตีเงื้อเงื้อเออเออใจหายใจคว่ำ
เฮ้ย ว่ากูจะบ้า กูจะบ้าตาย
เออไม่ได้เหนื่อยคนเดียวนี่หว่าไอ้แฉะ ไม่ลุ้นไปด้วยวะเนี่ย
เฮ้ยจัดการเลยจัดการเลย
นึกยังไง
ไปให้มันเลิกเป็นโจร
จัดการ
ฮะ
เลย
นี่ยังมาปล้นเขาปล้นทำไมมึงอยากตายเหรอฮะ
ไป
พี่มาพี่
แม่งเอ้ยเอาเลือดหัวออกสักทีนะมึงเอาไง
เฮ้ยไอ้ไอ้สอนราม
ไอ้เนี่ยมึงเอาไง
อย่าอย่าไปทำเขา
ไม่ต้องห้ามกู
มันแพ้แล้ว
จะเอาเลือดหัวมันออกแม่
ไป ไป
อย่าทำเขาคุณสอนราม
ไม่ต้องห้ามกูจะเอาเลือดหัวมันออก
บอก ให้มันเลิกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกมันเลิกไปโจร
โอ้โหพอแล้วพอแล้ว
แม่จริงตีกูสิวะ
ฉันนอนแอร์
ถนนแอร์ด้วย
อีบ้ากูห้ามมึง
ตอนนี้หูของเธอก็ได้เป็นเมียมันแล้ว
ไม่ได้
เอ้า
นี่ถ้าเพจกูปิวรับผิดชอบกันด้วยนะ ฮะ
ไปหน้าเฉย
สอนสิงห์จับมันได้แล้วมันเป็นโจรจะโมฉันทำไมก็ตัดหัวมันทิ้งเลย
เสด็จพี่
เนี่ยฆ่าให้หมดเลยนี่พวกนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้โถเสด็จพี่ดูสิเนี่ย ตัวแค่นี้
เอ้า
จะไปทำลงได้ยังไง
ลูกโจรหลานโจรโตขึ้นต้องเป็นโจรอยู่วันยังค่ำแหละ
ใช่ไหมคะอย่าไปไว้ใจมัน
ไอ้ไอ้ชุดแดงมองหน้ามีปัญหา อุ้ยมันหัวล้อย้อด้วยอ่ะ
เห็นไหม
อืม
เสด็จพี่ฟังก่อน
อุ้ยมันหัวล้ออะไรเธอ
เสด็จพี่ฟังกระหม่อมฉันก่อนกระหม่อมฉันรู้ที่นายแฉะมาเป็นโจรเนี่ยเพราะว่าต้องหาเงินมาเลี้ยงเด็กๆพวกนี้เห็นไหม เด็กยังตลกเสด็จพี่เลยอะไรดอกไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออทำไมมันสวยแล้วเอาไงอ่ะ
ก็จะรับไปเป็นทหารเลย มีเงินเดือนแล้วก็คงไม่ต้องไปปล้นแล้วล่ะ
เป็นทหาร ถ้าวันดีคืนดีมันคิดจะปล้นแล้วมาข่มขืนแองจี้ทำไง
ใช่ไหมคะแองจี้ตัวแค่นี้จะสู้มันได้หรอ
นายแฉะจะปล้นแองจี้มันหรือเปล่าเนี่ย
สู้ได้
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงสู้อะกูสู้มึงไม่ได้หรอก
เอ้ย
ไอ้นั่นนอนแล้วอ่ะเธอ มันง่วงแล้วอ่ะ
เออลิเกตามจริงๆด้วย
ตามอะไรอ่ะ
ตามอำเภอใจ
มันจะนอนนอนเลยด้วย
ถ้าเกิดว่านายแฉะทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าไม่ถูกต้องเอาเป็นว่ากระหม่อมฉันจะรับผิดชอบเอง
พูดเองนะ
พะยะค่ะ
ดูแลมันด้วยแล้วเอาไงทีนี้จะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเราตั้งพระพาตรงนี้เลย
เออ
เสด็จพี่ก็รอกระหม่อมฉันอยู่ที่นี่อยู่กับ
หิวพอดีเลย
ไอ้เปียก และอย่าหนีไปไหนเพราะว่ากระหม่อมฉันจะไปตักน้ำไปล่าสัตว์แล้วก็ไปหาผลไม้มาให้เสวย
ดีมากนี่ขออย่างได้ไหมของโปรดหน่อยได้ไหม
ของโปรดของเสด็จพี่กระหม่อมฉันรู้พะยะค่ะ
อะไรอ่ะ
ผู้หญิงไง
เว้ย เอาออกไปออกไปออกไปเอาผู้ชายมา ผู้ชายอย่างเดียว
จะไปหาที่ไหนล่ะ
อะไร มีองค์ไอ้ที่มีองค์แน่เลยอ่ะ
เอาเป็นว่าเสด็จพี่เนี่ยรออยู่นี่เดี๋ยวกระหม่อมฉันหาของโปรดมาให้
ก็ได้ก็ได้รีบไปรีบกลับนะ
อย่าหนีไปไหนล่ะไอ้เปียก
เด็กๆไปเข้าพัก
เบคะได้ได้ได้
ฝากดูแลน้องด้วย ไปลูกไป
มาลูกๆตามแม่มา
ไปไปไปเฮ้ยโอ้โหนักเลงด้วยนักเลง